สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้มาเก็บผลผลิตอีกแล้วนะคะ มีบวบ เก็บบวบค่ะ น้ำเต้า เก็บเลยค่ะ บวบหอมค่ะ น้ำเต้า บวบหอม บวบหอมริมรั้ว ผักสวนครัวรั้วกินได้ วันนี้เยอะมากค่ะ เต็มตะกร้า เมื่อวานไม่ได้อยู่นะคะ ไม่ได้เก็บ วันนี้เขาก็เลย โตเกิน ใหญ่เกินนิดนึง น้ำเต้าค่ะ น้ำเต้าสวยๆ เนื่องจากผักของเราเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ศัตรูพืชมีเยอะ ตอนนี้ก็เลยใช้วิธีการห่อค่ะ เอาถุงมาห่อนะคะ บวบหอมนี่ โอ้ย เก็บบวบหอมก่อน แล้วก็ไปอยู่ทางนี้ เยอะๆ แล้วก็ทางนี้อีกสามลูก ผักสวนครัวค่ะ หลังบ้าน ปลูกไว้กินเองนะคะ ผักปลอดสาร ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ได้ฉีดสารเคมีต่างๆ ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการห่อป้องกันแมลง โอ้ เต็มตะกร้า วันนี้ได้เต็มตะกร้า บวบงู บวบงูไม่ได้ห่อค่ะ บวบงูไม่มีแมลง พอเขาโตแล้วมันไม่มีแมลงก็ไม่ได้ห่อ ดอกขจรเก็บได้แล้วมั้ง ไหนดูดิ ไหนดูหน่อย เต็มตะกร้าเลยค่ะ ดอกขจร ตรงนี้กำลังออกเยอะเหมือนกันค่ะ บวบ เดี๋ยวก็จะมาห่อนะคะ ใช้ถุงผ้าห่อป้องกันแมลง แมลงวันทอง ดอกขจรก็ได้เก็บตลอดค่ะ เรื่อยๆ
ลวกกินกับน้ำพริก
ลวกอร่อย ลวกนึ่ง ผัด นั่นอีกตรงรั้ว มะละกอ ไปแล้ว ผลงานของเราวันนี้ ถุงผ้าค่ะ ห่อป้องกันแมลงวันทอง มุมนี้ก็เป็นรั้วกินได้นะคะ ขจร สวยด้วยค่ะ ขจร เป็นรั้วแล้วก็สวยนี่ดอกหนึ่ง ลวกกินตอนเช้าค่ะ กับน้ำพริก ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ ชีวิตบ้านๆ วิถีชนบท สวัสดีค่ะ